คือข่าวประชาสัมพันธ์ของเราในวันนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกของเราเลยนะคะ คุณสุวรรณาเอี่ยมพิกุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเบอร์แทม หนึ่งเก้าห้าแปด จำกัดนะคะ และโปรพีเคพัชระจุฑาคงกระพันธ์ร่วมเซ็นสัญญาเป็น brand ambassador นะคะ ด้านกีฬาคนแรกของ Siang Pure ค่ะ ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนจำนวนมากเลยนะคะ โดยโปรพีเคค่ะจะพาแบรนด์ Siang Pure ไปเปิดตัวในแมตช์ออสเตรเลียโอเพ่นที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ท่านคุณสุวรรณาเอี่ยมพิกุลนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเบอร์แทรม หนึ่งเก้าห้าแปด จำกัดเผยว่า ในนามบริษัทเบอร์แทรม หนึ่งเก้าห้าแปด จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ Siang Pure มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมสนับสนุนคุณพัชรจุฑาคงกระพันธ์หรือโปร พี เค หนึ่งในโปรกอล์ฟหญิงแนวหน้าของประเทศไทย การสนับสนุนครั้งนี้ถือเป็นก้าวใหม่ของ Siang Pure ในการเข้ามาสู่วงการกีฬากอล์ฟและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จให้กับโปร พี เค ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ในนามของตัวแทนนักกีฬาจากประเทศไทย รวมทั้งเรามั่นใจและเชื่อมั่นในโปร พี เค ในการเป็นตัวแทนช่วยประชาสัมพันธ์แบรนด์ Siang Pure และ Siang Pure Experience ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลมากขึ้น ซึ่งทาง Siang Pure ยึดมั่นเป้าหมายที่มองไกลออกไป คือเราอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประสบการณ์เพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับทุกคน ทุกวัย ผ่านการเล่นกีฬาทุกประเภท โดยกีฬากอล์ฟนี้จะเป็นอีกหนึ่ง Sport Experience ของ Siang Pure ต่อไป
โปรพีเคพัชรจุฑาคงกระพันธ์เปิดใจว่า ขอขอบคุณคุณสุวรรณาเอี่ยมพิกุลนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเบอร์แทม หนึ่งเก้าห้าแปด จำกัด และแบรนด์ Siang Pure ค่ะ ที่ให้การสนับสนุนครั้งนี้ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของ Siang Pure ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แบรนด์ในวงการกีฬากอล์ฟให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่มั่นใจในแบรนด์ Siang Pure นอกจากผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้ว คือการมี vision เป้าหมาย และความรักในด้านกีฬาร่วมกัน อีกทั้งจะได้มีโอกาสร่วมกับทาง Siang Pure ทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อกีฬากอล์ฟ เช่น การสนับสนุนพัฒนาศักยภาพเยาวชนไทยในกีฬากอล์ฟมากขึ้น และมั่นใจแบรนด์ Siang Pure จะเป็นที่รู้จักและเติบโตในวงการกีฬากอล์ฟอย่างแน่นอน
โปร พี เค หรือโปรปลายวัย สามสิบ ปีจากจังหวัดขอนแก่น มีดีกรีนะครับเป็นอดีตนักกอล์ฟทีมชาติ คว้าแชมป์ระดับนานาชาติมามากมายหลายรายการ โดยเฉพาะระดับอาชีพนะครับ คว้าแชมป์มาแล้ว สิบเก้า รายการ ปัจจุบันเป็นนักกอล์ฟที่มีเงินรางวัลสะสมเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับของสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรีไทย
ก็รอติดตามผลงานได้อีกหนึ่งท่านนะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
อืม ครับ